สำหรับท่านที่กำลังมีปัญหากรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีอาการร้อนรุมๆอยู่ข้างใน แต่เวลาวัดไข้แล้วเนี่ยไข้ไม่ขึ้น อันนี้เป็นอาการหนึ่งของกรดไหลย้อน ซึ่งหลายคนจะบอกว่าก็ไม่ได้จุกแน่นหน้าอก ไม่ได้มีอาการท้องอืด แต่มีอาการร้อนแบบเนี้ยมันเป็นอาการนำ ก่อนอื่นคงต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยอาการของเขาเนี่ยจะมีหลากหลายมากเลย หลายคนจะบอกว่าทำไมอาการบางอย่างเนี่ยมันเป็นเป็นหายหาย คำว่าเป็นเป็นหายหายเนี่ยค่ะมันเป็นคำที่เราเข้าใจเองว่ามันเคยหายแล้วมันมาอีก จริงๆแล้วอาจจะเข้าใจได้ไม่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ เพราะว่าอาการของกรดไหลย้อนเนี่ยมีกว่า 50 อาการ ขึ้นอยู่กับว่าในเวลานั้นเนี่ยร่างกายของเราถูกกระทบที่อวัยวะใดหรือระบบใด บางคนถูกกระทบที่ระบบการขับถ่ายก่อน ก็ทำให้การขับของเสียเนี่ยทำได้ไม่ดี เพราะว่าเขาจะเคลื่อนเวลาไปจากเดิม คือระยะเวลาในการขับถ่ายปกติเคยถ่ายเช้าค่ะ ก็กลายเป็นว่าเช้าไม่ถ่ายแล้ว เลื่อนไปเป็นบ่ายไปเป็นเย็นอย่างนี้เป็นต้น ก็คือไม่ถ่ายเวลาเดิม 2 คือเขาจะลดปริมาณลง จากเดิมเคยขับถ่ายได้ครั้งหนึ่งประมาณ 3 ลูกส้ม ตอนนี้มันเหลือเป็นแค่ลูกมะนาวลูกเดียว อันนี้ก็คือผิดปกติแล้ว เขาเรียกว่าลดปริมาณลง ประการที่ 3 คือมันจะเหนียว ความเหนียวของอุจจาระเนี่ยค่ะ มันเป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าข้างในร่างกายระบบการย่อยและการดูดซึมเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ ประการที่ 4 ค่ะ ก็คือไม่มีลมเบ่ง คำว่าไม่มีลมเบ่งหมายความว่าบางครั้งเราปวดถ่ายค่ะ เราไปเข้าห้องน้ำแต่พอถ่ายแล้วเสร็จ มันกลายเป็นว่ามันมีอึนๆอยู่ในท้องเหมือนกับว่าอยากจะถ่ายอีก แต่พอไปนั่งก็ไม่ถ่าย ด้วยอาการดังกล่าวนี้ค่ะ หลายคนเข้าใจผิดก็คือใช้วิธีว่านั่งนานๆ นั่งให้นานที่สุดเพื่อที่จะให้มันถ่ายให้ได้ หรือบางคนก็คือใช้วิธีเบ่งแรงๆ เบ่งสุดฤทธิ์แหละว่าอย่างนั้นเถอะ ซึ่งวิธีการอย่างนี้ค่ะ มันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการเบ่งถ่ายอุจจาระแบบนี้ค่ะ มันทำให้ความดันเนี่ยขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือยิ่งบางคนที่มีอายุมากนะคะ แล้วเข้าห้องน้ำไปถ่ายแล้วเบ่งแรงๆเนี่ยบางคนคือลำไส้มีโอกาสที่จะเสียหายแล้วก็เลือดออกได้ ถ้าเลือดออกแบบนี้มันก็อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับผู้สูงอายุนะคะ มันจะอันตรายค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเขาจะถ่ายได้เนี่ยไม่ต้องเบ่งแรงๆเขาก็ถ่ายได้ ดังนั้นเมื่อมีอาการเริ่มต้นจากการที่ไม่ถ่ายเนี่ยค่ะ ก็แนะนำว่าให้หาวิธีในการที่ว่าดื่มน้ำพอไหมนะคะ บางคนบอกว่าดื่มน้ำมากอยู่แล้ว แต่มากของเราเนี่ยมันก็ยังไม่พอกับการที่ร่างกายจะนำไปใช้ค่ะ ก็ให้ดื่มน้ำเพิ่มขึ้น 2 กินผักผลไม้มากขึ้น เพราะผักและผลไม้พวกนี้ค่ะจะเป็นตัวที่จะทำให้ร่างกายมีกากอาหารพอที่จะพาเอาอุจจาระเนี่ยออกมาได้ เมื่อเราทำ2อย่างแล้วนะคะมันยังไม่ถ่ายเราก็มาดูกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลังจากที่กินข้าวมื้อเย็นเสร็จเราก็ไปเดินออกกำลังกายสัก10นาที15นาทีเพื่อที่จะช่วยให้ระบบย่อยเนี่ยเขาทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยกระจายกองลม มันก็จะทำให้ไม่อืดไม่แน่น ในขณะเดียวกันค่ะก่อนนอนนะคะเราอาจจะเอาน้ำมันที่มีความร้อนนิดนึงอาจจะเป็นน้ำมันเขียวหรือเป็นยาหม่องก็ได้นะคะทาที่ท้องบางๆและเราก็นวดตัวเองนวดท้องตัวเองโดยการหมุนหมุนเอามืออย่างเงี้ยค่ะทับที่ท้องนะคะแล้วก็หมุนวนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะตรงนี้ก็จะช่วยให้ลำไส้เขาขยับตัวได้ดีขึ้นมันก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นมาได้ พูดถึงเรื่องการขับถ่ายค่ะ เมื่อเราขับถ่ายได้ไม่ดีของเสียตกค้างอยู่ในร่างกายนานๆ ขับออกไม่หมด สิ่งที่จะปรากฏก็คือของเสียเหล่านั้นมันคือพิษ มันเกิดพิษร้อนขึ้นมันทำให้ตับเนี่ยร้อนเพราะตับทำงานหนักตับก็ร้อนคือเดินเครื่องทั้งวันทั้งคืนไม่ได้พักเลยสำหรับบางคนที่นอนดึกนะคะบางคนจะบอกนอนไม่หลับก็เลยไม่นอนก็เลยเล่นมือถืออันนี้ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าจะต้องหาวิธีว่าเอ๊ะทำยังไงก่อนที่จะใกล้เวลานอนเนี่ยต้องไม่ดูทีวีต้องไม่ใช้มือถือนะฟังเพลงสบายๆผ่อนคลายจิตใจสวดมนต์บ้างเล็กๆน้อยๆไม่ได้ต้องการมากมายค่ะสัก15นาทีก็พอแล้วนะคะแล้วก็ให้ทุกอย่างมันค่อยๆคลามดาวลงคือหมายความว่าไม่ใช่ว่าแบบ เราใช้มือถือปุ๊บปั๊บพอเสร็จแล้วฉันปิดมือถือแล้วฉันจะนอนแล้วฉันจะหลับไหมไม่หลับค่ะเพราะว่าประสาทของเราเนี่ยยังตื่นตัวอยู่เลยเขายังไม่ได้รับการดูแลในวิธีทางที่ถูกต้องค่ะทีนี้พอมีของเสียตกค้างเยอะๆค่ะสิ่งที่จะปรากฏก็คือเมื่อตับร้อนตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายค่ะเขาก็จะกระจายความร้อนออกไป ทั่วตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นปอดม้ามหัวใจไต โดนความร้อนรังสีความร้อนรังสีอำมหิตเนี่ยค่ะตลอดเลยมันกลายเป็นว่าข้างในเนี่ย มีกำเดากำเดาคือไอของความร้อนเปลวของความร้อนเนี่ยค่ะกระจายตัวลอยขึ้นตลอดทีนี้พอมันลอยตัวขึ้นเกิดอะไรขึ้นเราจะร้อนหน้าอกไปหมดเลยร้อนทั่วไปหมดเลยบางคนบอกว่าทะลุไปข้างหลังเลย ความร้อนแบบนี้ค่ะมันคือกำเดาเป็นความร้อนจากพิษร้อน นะคะ ซึ่งถ้าเผื่อว่าพิษร้อนตัวนี้ค่ะมันลอยตัวขึ้นค่ะมันลอยตัวมาที่ปากเราก็จะมีอาการเจ็บคอ แสบร้อนคอปากเป็นแผลมันลอยขึ้นมาเลยขึ้นมาที่หูค่ะ เราก็จะมีอาการหูอื้อ หูดับสำหรับในบางคนหูอื้ออึงแล้วก็หูดับก็ได้ทีนี้พอมันเลยขึ้นมาถึงตาค่ะตาก็จะแดงพร่ามัวมีขี้ตาแล้วก็ถ้าเลยขึ้นมาที่ศีรษะนี่ค่ะตอนนี้คือมีอาการมึนงงวิงเวียน แล้วมีอาการที่เรียกกันว่าโครงเครงเวลาเดินเนี่ยค่ะมันเหมือนกับเรา เดินได้ปกตินะคะแต่ข้างในเนี่ยมันเหมือนกับเราโครงเครงเหมือนเดินเหมือนพื้นไม่เท่ากัน เอียงซ้ายทีเอียงขวาทีมันทำให้มีโอกาสที่จะล้มได้ ดังนั้นเมื่อมีอาการอย่างนี้วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดคือใช้ยาหอมค่ะ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะคุยก็คือยาหอมมันจะมีรสสุขุม สุขุมสุขุมหรือสุขุมร้อนหรือสุขุมเย็น สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลมกองละเอียดที่ตีขึ้นเบื้องบนแบบนี้ มีอาการโคลงเคงวิงเวียน มีอาการร้อนวูบวาบอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คือกินยาหอมค่ะ เป็นยาหอมรสสุขุม ไม่ร้อนเกินไปเพราะถ้าร้อนมากเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มปิตตะข้างในมันก็ยิ่งร้อนระอุกันใหญ่เลย เลือกใช้ให้ถูกต้อง ถ้าหากสนใจที่จะดูแลด้วยธรรมชาติบำบัด ติดต่อมานะคะ ดิฉันยินดีที่จะให้คำแนะนำโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ เราจะมีเวลาคุยกัน 15 นาที อย่าลืมกดถูกใจติดตามแล้วก็รีโพสต์ไว้นะคะ แล้วเราจะได้มาพบกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ